สวัสดีครับน้องๆทุกคน วันนี้เรามาเจอคลิปอีกคลิปหนึ่งครับเป็นคลิป Lighting นะครับการติดตั้ง Lighting ใน Warehouse หนึ่งนะครับซึ่งเป็น Warehouse เก็บของนะครับซึ่ง จะใช้พวก Lighting นะครับคือโคมที่ใช้ติดตั้งบนรางไวเวย์แต่นี้ ใน ถ้าเป็น Warehouse ทั่วไปนะครับ ซึ่งจะเป็น Warehouse ที่ไม่มีฝ้านะครับทีนี้ ใน Warehouse ของ ที่ผมนำมาเป็นตัวอย่างตัวนี้ดันจะมีฝ้าด้วยนะครับมีฝ้าอยู่ใน Warehouse ซึ่งแปลว่าใน Warehouse หลังนี้นะครับในโครงการนี้ มันใช้เก็บของที่สำคัญนะครับแล้วก็เป็น Warehouse ที่มีความสะอาดพอสมควรนะครับซึ่งปกติแล้ว Warehouse จะเก็บของ พวกนี้จะไม่มีฝ้านะครับตอนนี้ในทุกพื้นที่ ใน Warehouse ตัวนี้จะมีฝ้าทีนี้เวลาเราติดตั้ง โคมไฟนะครับใต้ฝ้าเราจะติดตั้งยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผมจะทำ Shop วิธีติดตั้ง โคมไฟใต้ฝ้านะครับโดยมีรางไวเวย์วางไวเวย์มันก็จะอยู่เหนือฝ้าอยู่แล้วทีนี้เวลา ขั้นตอนในการติดตั้งรางไวเวย์แล้วก็ ที่จะ เวลาฝ้าเขาติด เสร็จแล้วแล้วเราเอาโคมมาติดทีหลังเนี่ยมันจะขั้นตอนในการติดยังไงทีนี้ผมจะทำแค่ area นี้ area เดียวนะครับบล็อกเดียว นอกนั้นทุกบล็อกมันก็จะเหมือนกันหมดนะครับทีนี้เรามาดูก่อนว่าโครงสร้างของ Warehouse เนี่ยมันเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ โครงสร้างนะครับถ้าเราดูด้านนี้เข้าไปนะครับให้เราดูด้านนี้เข้ามานะครับ มันก็จะเห็น เป็นรูปของ Warehouse เป็นรูปอย่างนี้นะครับเป็นรูป นะฮะมีจั่วนิดนึงนะ slope นิดนึงนะครับแล้ว ฝ้านะครับ มันก็จะมีระดับฝ้า ตัวนี้นะครับนี่ เส้นสีแดงนี้คือระดับฝ้านะครับ วิ่งแค่นี้นะครับ ทีนี้พอระดับฝ้านะครับใต้ฝ้าตรงนี้ เราก็ต้องติดโคมนะครับเป็นระยะระยะซึ่ง ระยะโคมตรงนี้นะครับซึ่งผมก็ใช้สเกลดึงมาให้แล้วก็คือ นะครับเดี๋ยวผม จะขยายให้ดูตัวเลขนะครับว่าระยะมันเท่าไหร่ที่ติดตั้งตรงนี้มันจะเป็นถ้าดูดีๆตรงนี้ผมจะมีตำแหน่งโคมไม่หมดแล้วแต่ว่ามันอาจจะดูไม่ชัดเดี๋ยวผมจะขยาย ออกมาเป็นทีละ เขาเรียกว่าทีละช่วงทีละซูมเข้ามาทีละระยะระยะให้น้องๆเห็นนะครับทีนี้จากโครงสร้างพวกนี้ปั๊บนะครับเรามาดูว่า ที่ผมขยายช่วงนี้นะครับให้ดูนะครับ มันจะเป็นรูปแบบ อย่างนี้ นะครับถ้า น้องๆเห็น ผมจะตัดนะครับตัดตรงนี้นะครับ ถ้าน้องๆเห็นนะครับจะตัดตรงนี้มานะครับมันก็จะเป็นรูปอย่างนี้นะครับ ถ้าจะให้น้องๆเห็นนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปทีละนิดทีละนิดนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นไวเวนะครับไวเวจะวิ่งอย่างนี้นะครับ วิ่งนี้เลยนะครับเป็นไวเว ก็คือขนาด100 คูณ 50ในแบบที่เขาเขียนไว้นะครับก็จะเป็นรูปนี้แล้วก็จะมีตัว แผงควบคุม นะครับแผงควบคุม แสงสว่างจะอยู่ตรงนี้แล้วก็วางไวเวก็จะวิ่งรวบ ไปตลอดนะครับรางไวเวก็จะวิ่งรวบเพื่อที่มาจ่ายแผงนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราซูมเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับผมจะซูมตรงนี้นะครับ เข้ามาเป็น ให้ดูว่าการวายสายมันวายสายไง1ช่วงนะครับอันนี้คือซูมเข้าไปช่วงที่1นะครับซูมไปก็น้องๆก็จะเห็นออกมานะครับ ว่า ถ้า ผมจะให้น้องๆดูตรงนี้นะครับหัวลูกศรนะครับ หัวลูกศรแปลว่านะครับ อันนี้ผมโยงให้เห็นว่าเนี่ยช่วงเนี้ย โคมช่วงนี้นะครับ ก็คือมันกิน circuit เดียว circuit ที่1ก็คือ 18/1 นะครับตาม ตู้ที่เขาติดตั้งไว้นะครับ ตรงนี้มันก็มาเรื่อย 18/9 นะครับ ขอโทษนะครับ 18/5 นะครับแล้ว 18/9 ไป 23 นะครับไป 27 ไป 31 นะครับตามที่ เขา run ตัว circuit ไว้นะครับ ซึ่ง ถ้าน้องๆเห็นตรงนี้นะครับ มันก็จะเขียนไว้ก็คือนี่คือชื่อแผงนะครับนะชื่อแผงนะครับและตามด้วยจำนวนสายสายพวกนี้จะเป็นสาย 4 เป็นสาย 4 เพราะว่าใช้โคมค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ความยาวนะครับความยาวของช่วงเนี่ยมันยาวนะครับถ้าสมมุติดูจาก ความยาวของ ตัวนี้นะครับ ที่เขาระบุเนี่ยนะครับความยาวเนี่ย105 125 เมตรนะครับคือยาวเยอะนะครับเพราะนั้นแล้วก็โคมจำนวนที่ติดตั้งเยอะเพราะนั้นเขาก็จะใช้เป็นสาย 4 แล้วก็สายกาวเป็น 2.5 นะครับ อินวางไวเวนะครับรางไวเวนี่ก็เขียนเลยเห็นไหมฮะตรงนี้เขียนว่า W คูณ S ก็คือกว้างคูณยาวกว้างคูณสูงนะครับ W S กว้างคูณสูงก็คือ กว้างนะครับ กว้าง100นะสูง50นะครับ ทีนี้พอเราดูว่าแต่ละ นะครับแต่ละแถวตรงนี้นะครับไป1 circuit นะครับ แถวตรงนี้ไป1 circuit นะครับมันก็จะไล่ไป นะครับ circuit ละกี่โคม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ10โคมก็คือโคมขนาด2คูณ36 วัตต์นะครับ10โคมนะครับก็คือ1กรุ๊ปนะครับกรุ๊ปที่1ที่ผมให้น้องๆเห็นอยู่นะครับให้น้องๆดูว่ากรุ๊ปที่1อยู่ตรงนี้ต่อไปมันก็จะมีของกรุ๊ปอีกกรุ๊ปหนึ่งนะครับจากตรงนี้เป็นกรุ๊ปที่2นะครับตรงนี้นะครับ ในช่วงช่องว่างตรงนี้นะครับ มันอีก1กรุ๊ปก็คือกรุ๊ปแรกเนี่ยเปิดแถว1 circuit อย่างนี้ circuit 1 2 3 4แถวใครทางมันแล้วก็อย่างนี้ตามยาวอีกกรุ๊ปหนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้คือกรุ๊ปที่2แล้วก็กรุ๊ปที่3กรุ๊ปที่3ก็คือตัวนี้นะครับกรุ๊ปที่3นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นกรุ๊ปที่4มีทั้งหมด4กรุ๊ปนะครับมันก็ วายถึงกันหมดนะครับทีนี้รางไวเวเรามาดู รางไวเวที่ตรงนี้นะครับ ขยายตรงนี้ให้ นะครับ ตรงนี้ตัวควบคุมนะครับตัวควบคุม แผงนะครับรางนะครับ เห็นไหมนะรางถ้าน้องๆดูดีๆนะครับรางก็จะจบอย่างนี้ แล้วก็วิ่งอย่างนี้นะครับรางรวบอันนี้ก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับก็คือพูดง่ายๆว่ารางตรงนี้ก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้มาดูนะวิธีการจบแต่ละตัวก็เหมือนกันนะครับจบก็คือตรงนี้ใส่3ทางใส่3ทางใส่3ทางตรงนี้งอ90นะครับนะ ก็คือ รางไวเวมานะครับตรงนี้ตัวเมน นะครับ รางเววิ่งใส่3ทาง อย่างนี้ครับ นะครับคือตัวนี้3ทางตัวนี้ นะครับจะใส่3ทางรวบนะครับสายแล้วก็วิ่งลงแผงวิ่งลงแผงนะครับ แต่ทีนี้ตรงกลางนะครับตรงกลาง ราง วิ่งยังไง ถ้าเป็นลักษณะ ผมวาดแบบคร่าวๆให้น้องๆดูนะรางมันก็จะวิ่งอย่างนี้นะครับ รางไวเวนะครับ ตรงนี้รวบนะครับ ตรงนี้วิ่งวิ่งนี้รวบไปหาตัวแผง ตรงกลางตรงนี้นะครับนะตรงนี้จะไป ตรงนี้ก็คือ3ทาง ตรงนี้4ทาง นะครับตรงนี้เป็น4ทาง นะครับ4ทาง4ทางลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าน้องๆเห็น เห็นไหมฮะจะเป็นสีทาง นะครับ เป็นสีทางก็คือ ตรงนี้แถวกลางเนี่ยรางก็จะวิ่ง วิ่งอย่างนี้วิ่งอย่างนี้แล้วก็ตัด อย่างนี้นะครับ ตรงตัดนี่ใส่สีทางนะครับ ทีนี้เรามาดูไอ้ตัว พอเราดูตำแหน่ง ที่จะติดกันแล้วนะครับทีนี้มาดูว่า ลักษณะของการติดนะครับลักษณะของการห้อยรางไวเวรางไวเวถ้าขยายเราครับสักเป็นรางไวเวนะครับเดี๋ยวผมให้ดูดีกว่า นะครับรางไวเวนะครับถ้าน้องๆเห็นคือตัวนี้เป็นรางไวเว นะครับ รางไวเววิ่งนะครับส่วนตรงนี้ดำๆนะครับที่น้องๆเห็นดำๆตรงนี้นะครับ อันนี้คือแผ่นฝ้า นะครับ แผ่นฝ้าวิ่งนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าในตรงนี้ในระยะตรงนี้นะครับ มันก็จะมีรางไวเววิ่งก่อนนะครับห่างจากไอตัวแผ่นฝ้าไปสัก5 เซนนะครับแล้วลงมาแผ่นฝ้านะครับแผ่นฝ้านี่ข้างล่างนี้ที่เราจะติดตั้งแล้วนี่คือโคมนะครับถ้าน้องๆเห็นนะครับนี่คือโคมที่จะติดตั้งทีนี้วิธีติดตั้งเลยเราจะติดตั้งยังไงนะครับ วิธีติดตั้งก็ดูง่ายๆนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นตัว Z ของเขาปกติเป็นตัว Z หรือตัว C ตัวแปรนะครับตรงนี้เราก็จะใส่ตัวนี้เขาเรียก purlin clamp นะครับ purlin clamp ถ้าผมขยายน้องๆดูตัวนี้นะครับ purlin clamp วิธีติดตั้งของ purlin clamp นะครับ Purlin clamp นะครับมันจะเป็นรูปร่างอย่างนี้นะครับนี่คือ purlin clamp นะครับถ้าติดตั้งในตัวรางตัวก็เรียกว่าตัวแปรเป็นราง C นะครับมันก็จะเกี่ยวเข้าไปและมีน็อตตัวนี้นะครับ ขันน็อตลงมายึดให้มันประกบกับไอตัวราง C ล่างคือให้แน่นนะครับแต่ถ้าเป็นตัว Z ก็เหมือนกันแต่ตัว Z ในโครงการนี้ที่ผมยกตัวอย่างให้น้องๆคือจะเป็นตัว Z ตัว Z อย่างนี้นะครับเหมือนกัน purlin ก็เกี่ยวแล้วก็ขันน็อตอัดลงมาให้แน่นนะครับส่วนตัวนี้เป็นตัวหลอด3/8ก็ได้นะครับ3/8หลอดนะครับหลอดลงยาวนี้เราก็ ตาบเกลียวหัวท้าย ตรงนี้คือเป็นน็อตตัวเมียที่อยู่ใน purlin เราก็ขันน็อตเข้าไป นะครับตรงนี้ก็เป็นตัว เกลียวตลอดนะครับเกลียวตลอดหัวเท้าหัวท้ายส่วนตัวนี้เวลาเราดูเข้าไปอันนี้ก็จะเป็นในตัว support ของรางไวเวนะครับ ตรงนี้ก็ใส่น็อตล็อกหัวท้ายนะครับรางไวเวมันก็จะวิ่งอยู่ในนี้นะครับแต่ถ้าดูด้านข้างอันนี้คือผมให้ดูก็คือเป็นดูด้านข้างนะครับ ไม่ได้ดูด้านอย่างนี้นะครับดูด้านข้าง ดูด้านข้างก็ดูอย่างนี้มันก็จะเจออย่างนี้นะครับก็คือตัวนี้คือ purlin clamp เกี่ยวกับไอตัว Z นะครับก็คือใช้ตัวนี้นะครับเราใช้ตัวนี้ นะครับเป็นตัว Z เกี่ยวแล้วก็ ห้อยหลอดลงมานะครับ ห้อยหลอดลงมาถึงรางไฮเวย์และตรงนี้ก็คือเป็น support ของรางไฮเวย์นะครับในรางไฮเวย์วิ่งนะครับเป็นรางไฮเวย์วิ่งพอรางไฮเวย์วิ่งเนี่ยระยะของตัวโคมนะครับระยะของตัวโคมอย่างเงี้ยนะครับเป็นโคมพวกนี้นะครับระยะของโคมที่ติดตั้งนะครับระยะอย่างนี้คือผมเช็คไปแล้ว5เมตร5เมตร5เมตรระยะนะครับ ถ้าน้องๆเห็นนะครับนี่คือตัวตำแหน่งโคม นี่คือโคมนะครับ โคมที่ผมติดตั้ง นะครับติดตั้งใต้ฝ้านะครับติดตั้งใต้ฝ้าโดยใช้อะไรเป็นตัวติดตั้งนะครับ ใช้อะไรเป็นตัวติดตั้งก็ใช้ตัว เกียร์ตลอดเหมือนกันนะครับเราขยายให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขยายตัวนี้ให้น้องๆดูนะครับ โคมนะครับ นี่นะครับโคมระยะเนี่ยของโคมนะครับ ก็คือเมตรความยาวของโคมก็คือเมตร20นะครับ นี่คือ center เราหาก็คือ5เมตร5เมตรระยะนะครับ จากโคมต่อโคม5เมตรนะครับจาก ดึงจากเสาลงมา3เมตรกว่าตามที่ ระยะที่ผมได้ดูในนี้มาแล้วแต่ว่าผมไม่ได้ซูมให้น้องๆดูซึ่งมันเป็นระยะแรกจากเสานะครับจากเสา นะครับจากเสาตัวจากเสามานะครับเป็น320นะครับจาก เสาตัวนี้นะครับ คือแรกจาก เสาดึงมากลาง center ตรงนี้ตัวแรกเนี่ยมันจะเป็น3เมตร20นะครับ ประมาณ แต่ละตัวนะครับ5เมตร5เมตร5เมตรนะครับ ทีนี้ วิธีติดตั้งนะครับเรามาดูวิธีติดตั้ง นะครับ ติดตั้งอันนี้คือโคมถ้าน้องๆเห็นผมขยายซูมเข้ามา อันนี้คือโคม คือตำแหน่งโคม ก่อนที่จะติดตั้งโคมเราติดตั้งอะไรก่อนนะครับ1เราต้องติดตั้งตัวนี้นะครับถ้าน้องๆเห็น เป็นเกลียวตลอดครับ นะครับเราเจาะทะลุแล้วก็ขันน็อตนะครับขันน็อต ข้างในรางแล้วก็ ใต้รางนะครับขันให้แน่นถ้า น้องๆเห็น มันก็จะเป็นรูปร่างถ้าเป็นนี่เป็นรางไฮเวย์นะครับ อันนี้คือรางไฮเวย์ อันนี้คือเป็น ฝ้านะครับ เวลาผม ใส่นะครับไอตัว เกียร์ตลอด ใส่มาเลย นะครับทะลุนะครับวัดให้ทะลุ นะครับ เกียร์ตลอดก็คือน็อตยึด ยังไม่ติดโฟมนะเวลาเราติดตรงนี้นะครับ ถ้ายังไม่ได้มีฝ้าก็ให้น้องๆดูตอนนี้เป็นรางไฮเวย์ อันนี้เป็น support รางไวเวแล้วก็นี่ตัวหลอดขึ้นไปนะครับส่วนตัวนี้เหล็ก เกียร์ตลอดนะครับ น็อตยึด นะครับเราก็จะ โผล่อย่างนี้ก่อนให้ได้ตำแหน่งนะครับหา center นะครับก็คืออันแรกเนี่ยเราได้ center หา center โคมนะครับพอได้ center โคมเนี่ยตัวนี้เราวัดออกมาโคมมันเมตร20นะครับเราวัดออกมาด้านละ40เซน ตัวนี้40ตัวนี้40เซนนะครับทำไมข้างละ40เซนนะครับเพราะว่าเวลา ก็เรียกว่าเวลาฝ้าที่เขาจะดันมาติดเนี่ยเวลาติดเนี่ยนะครับเวลาช่างฝ้าเขาจะติดแทงไอตัวเกียร์ตลอดของเราตัวนี้ขึ้นไปเนี่ยเวลาที่เราวัดเข้าที่เราวัด center ได้เนี่ยว่าสมมุติว่าระยะมาจากตรงนี้เมื่อกี้อันตัวแรก3เมตร20นะครับเวลา ฝ้าเขาติดจริงๆเนี่ยเขายัดเข้าไปเนี่ยคือไอ้ตำแหน่งพวกนี้มันจะเพี้ยน นะครับมันมีการโยกอยู่แล้วครับมันไม่เป๊ะนะครับทีนี้ที่ผมวัดออกมาอย่างไรที่10ส่วนตัวนี้มันก็มีเหลือให้เราสไลด์โคมได้ถ้าสมมุติว่า จากวัดจากตรงนี้มานะครับก็คือจาก ที่ผมว่าเมื่อกี้คือ3เมตร20ใช่ไหมฮะ คือ3เมตร10 center แต่เวลาเราช่างฝ้าเขาติดฝ้าคือฝ้าไอ้ฝ้าตัวนี้ตัวดำเนี่ยดันเสียบเหล็กตัวนี้เข้าไป เสียบเหล็กปั๊บเนี่ยบางทีมันฝ้าเนี่ยมันยื้อทำให้ ยางรางเวพวกนี้มันอาจจะมีการเคลื่อนย้ายนะครับมีการ move ออกนะครับมีการ move ออกจากตำแหน่งเดิมอาจจะเซน2เซนอะไรพวกนี้ทีนี้ผมก็เลยวัดออกไปข้างละ40เพื่อมีเนื้อที่ให้เราสไลด์โคมเวลาเราติดตั้งโคมเวลาสมมติว่าฝ้าพวกนี้เขาติดเสร็จนะครับฝ้าพวกนี้ก็ติดเสร็จเต็มโรงงานแล้วสมมุติว่านะครับเขายิงแผ่นเต็มโรงงานเนี่ยคือระยะที่เราเจาะรูไว้เนี่ยมันจะไม่เป๊ะมันมีการเพี้ยนอยู่แล้วครับมีการบิดเบี้ยวนิดๆหน่อยๆนะครับการบิดเบี้ยวนิดๆหน่อยๆเนี่ยเวลา ช่างฝ้าเขา ติดฝ้าเสร็จเนี่ยเราก็ใช้เลเซอร์ยิงตอนติดโคมนะครับเพราะว่าตัวแรกห่างออกมาจาก ก็เรียกว่าจากเสา ออกมา3เมตร20เราก็ตั้งเลเซอร์ยิงเลยครับไปก่อนเวลาเราจะติดโคมนะยิงเป็นแถวเลยเมตร20ปั๊บพอได้เมตร20ปั๊บเนี่ยไอตัวที่เราวัดไว้เนี่ยไอตัวเนี้ยห่างออกมาจาก center ข้างละ40เซนเนี่ยมันก็ไม่ได้จาก40เซนหรอกมีเพี้ยนบ้างนะ2เซน2เซน3เซนเพราะเวลาฝ้าดันฝ้าขึ้นไปเนี่ยมีการบิดเบี้ยวเพราะฉะนั้น เวลาการบิดเบี้ยวเนี่ยเวลาเราติดตั้งโคมเนี่ยโคมเรามาเจาะทีหลังนะครับพอโคมเจาะทีหลังนี่คือเราก็สไลด์ได้เมื่อเรามีเนื้อที่ตรงนี้นะครับแต่ถ้าสมมุติเราไปวางแผนอยู่ใกล้ๆโคมนะครับสมมติว่าติดไอตัว เกียร์ตลอดสำหรับยึดโคมเนี่ยมันอาจจะ สมมติว่าน้องๆติดแบบจิ้มๆหน่อยก็คือ ริมๆหน่อย แล้วสมมุติว่าระยะ ที่เราทำไว้เนี่ยมันพลาดไป5เซนหรือ6เซนเงี้ยหลุดเลยแปลว่าเราไม่มีที่ยึดเลยนะครับเพราะนั้นผมก็เลยวัดออกมาข้างละ20ให้เหลือข้างละ20ให้สไลด์ได้อย่างน้อย5เซน6เซนที่มันดิ้นออกไปเนี่ยเราก็สามารถเจาะรูโคมตรงนี้ ตามตำแหน่งได้แล้วก็จะมีรูพวกนี้นะครับก่อนที่ฝ้า เขาจะติดนะครับ ลืมบอกน้องๆไปอีกตัวหนึ่งนะครับก่อนที่ฝ้าเขาจะติดนะครับตัวนี้เราต้องมีเจาะรูไว้สำหรับ เพราะในรางพวกนี้มันมีสายอยู่แล้วเราดึงสายเสร็จก่อนที่ฝ้าจะติดนะครับเราก็ดึงสายโผล่ลงมานะครับโผล่ลงมากลาง center เวลาช่าง ฝ้าเขาจะติดฝ้าเนี่ยช่างไฟเราเนี่ยต้องติดตามด้วยต้องประกบ พวกช่างฝ้าด้วยคอยดูตำแหน่งว่าสายที่เราห้อยเฟกลงมาเพื่อที่จะเข้าโคมเนี่ยเขาได้เจาะให้เราไหมถ้าเขาไม่เจาะเราก็ไปเจาะเองเอาสายออกมาอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ดูว่าตำแหน่งไอ้ที่เรายึดนะเรายึดกับรางเนี่ยยึดแน่นจริงนะแต่ว่าเวลามันปล่อยลงมายาวๆทั้ง 20-30 เซนเนี่ยไอ้พวก เกลียวตลอดพวกนี้มีการบิดเบี้ยวอยู่แล้วครับบิดเบี้ยวเราก็คอยจัดคอยอะไรพวกนี้นะครับคอยตบให้มัน อยู่ตรงๆอะไรพวกนี้แต่ว่าตำแหน่งที่ก่อนที่ฝ้าที่มันจะติดเนี่ยอัดดันไป2เซน3เซนนี่เราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าเรามีเผื่อพื้นที่ไว้อยู่แล้วตรงนี้เราไม่กลัวอยู่แล้วนะครับเวลาติดโคมฝ้าขึ้นเสร็จหมดอะไรพวกนี้นะครับเรายิงเลยครับยิงเลเซอร์ปั๊บโคมพวกนี้เราเจาะเบี้ยวไป5เซนเราก็เจาะ ริมได้อะไรพวกนี้มันมีเนื้อที่นะครับยึดเพราะฉะนั้นเราไม่กลัวนะครับฉะนั้นสิ่งที่เรา กลัวก็คือสายที่เราเจาะออกมาเนี่ยเราคอยประกบนะครับว่าเขาออกให้เราหรือเปล่าไม่นั้นเราก็จะติดตั้งลำบากเพราะว่าพอฝ้าติดเสร็จหมดแล้วรางเวที่อยู่ข้างบนเนี่ยเราไปทำอะไรไม่ได้แล้ว หรือไปทำอีกทีก็คือไปขอเจาะฝ้าเขาแล้วก็มุดขึ้นไปอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ทำได้แต่ว่ามันก็เสียเวลาเราด้วยเสียเวลาของช่างฝ้าเขาต้องมานั่งซ่อมฝ้าอะไรด้วยนะครับแต่เราคอยประกบอย่างเงี้ย มันไม่มีปัญหาอะไรสามารถติดได้นะครับเคลื่อนย้ายตำแหน่ง พวกตำแหน่งโคมอาจจะ5เซนก็ยังใช้ได้5เซนเรามีเนื้อที่เหลือ20เซนเราก็ขยับโคมตามแค่นั้นเองนะครับให้อยู่ในตำแหน่งที่เราบังคับไว้นะครับเพราะฉะนั้น วิธีที่เราจะติดตั้ง นะครับตัวโคม ใน Warehouse ที่เขามีฝ้านะครับฝ้ายิปซัมปิดนะครับ Warehouse นะครับข้างบนนะครับก็คือตัว Warehouse ที่มีโครงสร้างปกติอย่างนี้นะครับซึ่งปกติแล้วจะโล่งๆแล้วก็จะใช้เป็นโคม high bay อะไรพวกนี้โคม high bay น้องๆก็เห็นก็น่าจะเป็นประมาณนี้โคม high bay นะครับ แล้วก็ ก็จะใช้ประมาณโคมประมาณเนี้ยโคมไฮเบย์อันนี้ก็ห้อยมาเหมือนกันแต่ไม่มีฝ้ามันก็จะทำงานลำบากแต่ตอนนี้คือก็ไม่ใช่ใช้โคมไฮเบย์เป็นโคมฟลูออเรสเซนต์นะครับใหญ่ๆ2คูณหรือ3คูณ36 วัตต์นะใหญ่ๆที่ติดใต้ฝ้าได้อะไรพวกนี้นะครับนั้นวิธี ทำนะครับ เวลาเราจะเดินท่อพอรู้ระดับฝ้าเท่าไหร่นะครับสมมุติตัวนี้นะครับ นี่คือ ระดับฝ้า นะครับพอเรารู้ระดับฝ้าเราต้องเซตตัวรางไวเวให้เหนือฝ้าอยู่ขึ้นไปสัก5เซนหรือ10เซนหรืออย่าเยอะกว่านั้นนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับจากฝ้าตรงนี้ นะครับสมมุติว่าจากฝ้า ขึ้นไปหาท้องของวางไวเว10 เซนก็ได้นะครับ100นะครับ พอได้เสร็จแล้วนะครับเราก็หาระยะโคมจากผนังหรือเสาเส้นแรกนะครับเสาตัวนี้นะครับสมมุติว่าเมื่อกี้ผมหาไปแล้วกลาง center ของโคมมันอยู่ที่3เมตร20นะครับ3เมตร20นี่คือตำแหน่งโคมที่เราจะ ติดนะครับนี่คือตำแหน่งโคมที่เราจะติดนะครับนี่คือตำแหน่งโคม ก็คือกลาง center ของโคมคือ3เมตร20พอ3เมตร10นั่นคือหาตำแหน่งได้แล้วเราก็วัดออกมาข้างละ40เซนก็คือ400มิลนะครับ ข้างละ40เซน400มิลจากนั้นเราก็ใช้เกียร์ตลอด ปล่อยเกียร์ตลอดลงมาก่อน อันนี้ยึดในราง น็อตตัวเมียแล้วก็ล็อก ที่ใต้ราง นะครับ ล็อก2ตัวนะหัวบน บนกับล่างใต้รางนะครับโผล่มาอย่างนี้ก่อนนะครับ ฝ้าขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปก็ทำฝ้าอะไรเสร็จแล้วเราค่อยเอา โคมมาไล่ติดอีกทีหนึ่งนะครับสองระบบนะครับสายเราก็ดึงก่อนที่ฝ้าที่จะขึ้นนะครับ และนี้ นี่คือการ ติดตั้งนะครับที่ผมพยายามเอาที่ ทั่วๆไปเขาไม่ค่อยมีกัน warehouse ทั่วๆไปอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยไม่มีฝ้าหรอกน้อยที่จะมีฝ้านอกจากที่ใช้สำหรับเก็บ พวกวัสดุนะครับที่มันสำคัญถ้ามีฝ้าแปลว่าเพื่อไม่ให้ฝุ่นมันลงเพื่อไม่ให้นกอะไรพวกนี้เข้านะครับเพราะนั้นเขาก็เลยมีฝ้าพอมีฝ้า lighting ที่เราจะเอามาติดตั้งผมก็พยายามเอามาให้น้องๆดูว่าวิธีติดตั้งมันจะติดยังไงขั้นตอนในการทำงานทำยังไงนะครับก่อนหลังไอ้พวกเนี้ยฝ้าเราก็ต้องมานั่งคุย sequence การทำงานว่าฝ้าเขาจะขึ้นวันไหน พอฝ้าก็บอกว่าระยะเวลาที่เขาจะขึ้นเนี่ยเราก็ต้องทำให้เสร็จก่อนที่เขาจะขึ้นฝ้านั้นเราต้องคุยให้ดีๆกับช่างฝ้าว่าเวลาฝ้าเขาจะขึ้นฝ้าในเวลาเขาขึ้นเนี่ยครับเขาไม่ได้ขึ้นแบบ ทีเดียวเต็มโรงงานนะครับเขาก็ขึ้นอาจจะอย่างดีเขามี2ชุด2ชุดวันนึงก็ทำได้กี่แถวอันนี้พวกนี้เราก็อาจจะทำไปก่อนเขาแล้วก็ตามหลังกันไปนะครับ ซึ่งสามารถคุยกันได้ถ้าเราไม่ทันหรืออะไรพวกนี้ก็เบรกเขาสักวัน2วันอะไรพวกนี้แต่ส่วนใหญ่ถ้าเขาให้ระยะเวลามาเนี่ยเราก็ต้องทำให้ทันตามเวลาของเรานะครับสมมุติว่าฝ้าเขาจะขึ้นอีก 1 เดือนสมมติว่าทั้งหมดเนี่ยเขาบอกอีก 1 เดือนอีก 1 เดือนข้างหน้าเขาจะขึ้น เขาจะเริ่มขึ้นแต่ว่าเรามีเวลา 1 เดือน เราก็ต้องเดินท่ออะไรวางไวเววายสายดึงสายอะไรทั้งหมดเสร็จนะครับ พอฝ้าขึ้นเขาก็ขึ้นมาทีละทีก็เรียกว่าทีละโซนขึ้นมาอย่างนี้ ซึ่งถ้าในภายใน1เดือนเรายังไม่เสร็จฝ้าก็เขาใช้ระยะเวลาอีกกี่วันก่อนที่เขาจะเสร็จ สมมุติว่าเขาใช้ระยะเวลา1เดือน เราก็มีถึง 2 เดือนอะไรประมาณนี้ก็คือไล่ตามให้เขาให้ทันนะหนีเขาให้ทันพูดง่ายๆก็sequence ในการทำงานก็เราต้องมานั่งคุยกันดีๆว่าใช้วันเขาจะเริ่มขึ้นวันไหนแล้วเราจะเริ่มวันไหนแล้วเขาจะเสร็จวันไหน เราควรเสร็จวันไหนแล้วเราพอหลังจากเขาเสร็จแล้วเขาทาสีฝ้าอะไรเรียบร้อยแล้วเราถึงจะเริ่มมาติดโคมนะครับมีติดโคมเสร็จแล้วก็เริ่ม test ระบบอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนสมมุติว่ามีการเกิดอุบัติเหตุอะไรพวกนี้ก็ฝ้าเนี่ยก็มันเปิดได้เพราะมันยังใหม่อยู่นะครับ เปิดเสร็จแล้วสีก็มันยังไม่ก็เรียกว่า ยังไม่ได้ใช้งานก็คือใน warehouse เนี่ยคือไม่ได้ผ่านไปเป็นปีหรือ 5-6 เดือน ซึ่งเวลาเราซ่อมสีซ่อมอะไรสีก็จะเป็น ชนิดเดียวกันแล้วก็สามารถซ่อมได้นะครับ เพราะว่าฝ้าเนี่ยยิปซัมเราซ่อมนะฝีมือดีๆ แล้วก็ปิดให้เขาเหมือนเดิมก็ใช้ได้นะครับ แต่นี้ถ้าเรา ก่อนที่ฝ้าจะขึ้นการดึงสายอะไรพวกนี้เนี่ยปกติแล้ว consult ก็จะให้ test ระบบก่อนว่าแต่ละแถวเนี่ย เวลาเปิดจากแผงควบคุมเนี่ยเขาอาจจะให้เราห้อย เขาเรียกว่าหลอดไฟก่อนนะครับ แต่ละจุดของตำแหน่งโคมเนี่ยให้ต่อหลอดไฟไว้ก่อนว่าเปิดปั๊บแล้วติด เพื่อไม่ให้มีปัญหาทีหลังก็คือเวลาขึ้นฝ้าอะไรเสร็จแล้ว เพื่อไม่ให้เราไปปาดฝ้าหรือไปอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นการดีเราก็สมมุติว่าเราซ่อมอะไรเรียบร้อยหมดแล้วฝ้าถึงจะขึ้นนะครับ แต่ในก่อนหน้านั้นเรา มีการ test อาจจะมีบางจุดเกิดช็อตเชิดอะไรมา เราก็สามารถขึ้นซ่อมได้ง่ายกว่าก่อนฝ้าที่เขาติดตั้งนะครับ เพราะนั้น step การทำงาน sequence การทำงานก็คือเราเดินรางไวเวดึงสายพอดึงสายเสร็จแล้วเรามีทำการ test วงจรนะครับ test วงจรเสร็จแล้วนะครับฝ้าปิดนะพอฝ้าปิดเราติดโคมนะครับ ติดโคมเข้าสายอะไรเรียบร้อย เราก็ test อันนี้คือ test ของโคมว่าติดหรือไม่ติดหมายถึงว่าหลอดไฟบางทีหลอดขั้วหลวมหรือไม่หลวมมันคือเรา test อีกทีหนึ่งทั้งระบบนั่นแปลว่ากระบวนการจบสิ้นนะครับในการติดตั้งใน warehouse ก็คือใน warehouse ตัวนี้มีเป็น ก็ย่อมีฝ้านะครับ มันอาจจะแปลกกว่าที่อื่นนะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนในการทำงานก็ตามที่ผม ได้ บีบให้น้องๆฟังว่าขั้นตอน และก็ทำ shop ให้น้องๆดูว่ามันควรทำยังไงนะครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับนั้นสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ